Hi guys, I'm ครูฝ้าย Today we are going to learn about singular and plural nouns. สวัสดีค่ะ วันนี้ครูฝ้ายก็จะมาสอนในบทเรียนเรื่อง singular and plural nouns นะคะ เจอคำว่า nouns อีกแล้วคำนาม คำนามแบ่งออกได้เป็นหลายประเภทนะคะ เมื่อสัปดาห์ก่อนเราเรียนเรื่อง countable กับ uncountable noun นะคะ นั่นก็เป็นคำนาม ทีนี้เรามาดูคำนามวันนี้นะคะ คำนามวันนี้ก็แบ่งออกได้เป็นอีกสองประเภทนะคะ ก็คือประเภทแรกนะคะ singular nouns singular nouns ก็คือคำนามที่เป็นชื่อของคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ที่มีเพียงสิ่งเดียวอันเดียวหรือคนเดียวนะคะ แล้วคำนามอีกประเภทหนึ่งก็คือ plural nouns ค่ะ plural nouns ก็คือคำนามที่เป็นชื่อของคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งนะคะ สรุปง่ายๆก็คือ singular nouns นะคะ ฝั่งนี้ singular nouns ก็คือคำนามที่มีเพียงอย่างเดียว ส่วน plural nouns ฝั่งสีชมพูนี่นะคะ plural nouns ก็คือคำนามที่มันมีมากกว่าหนึ่งนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกฎการเติม s และ es ค่ะ กฎข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เติม s ท้ายคำนามได้เลยนะคะ เป็นยังไงนะคะ อย่างเช่น a school a school มีโรงเรียนเดียว มี school เดียวเราไม่ต้องไปเติม s แต่ถ้ามีหลาย school เช่น two schools two schools มีหลาย school เราก็ต้องเติม s ที่คำนาม คำนามก็คือ school นะคะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ a cat a cat four cats four cats เห็นไหมคะ ถ้า cat มีหลายตัวเราก็เติม s a car a car many cars many cars car มีหลายคันก็เติม s ต่อไปมาดูกฎข้อที่สองค่ะ กฎข้อที่สองบอกว่าคำนามที่ลงท้ายด้วย s double s s h c h x แล้วก็ z ต้องเติม es ท้ายคำนามนั้นๆนะคะ เรามาดูคำนามที่ลงท้ายด้วย s ก่อน a bus a bus buses buses คำนามที่ลงท้ายด้วย s ต้องเติม es นะคะ จาก a bus ก็เป็น buses ต่อไปค่ะ คำนามที่ลงท้ายด้วย double s a dress a dress dresses dresses พอมีหลาย dress เราก็เติม es เพราะว่ามันลงท้ายด้วย double s นะคะ ต่อไปเป็นคำนามที่ลงท้ายด้วย s h a brush a brush ถ้ามีหลาย brush brushes brushes ลงคำว่า brush ลงท้ายด้วย s h ก็เลยเติม es ค่ะ ต่อไปค่ะ a church a church church แปลว่าโบสถ์นะคะ ถ้ามีหลาย church ก็ churches churches คำว่า church ลงท้ายด้วย ch ก็เติม es ค่ะ A box a box boxes boxes มีหลาย box นะคะ เติม es ลงท้ายด้วย x เติม es buzz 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 ตัวนี้แปลว่า เสียงหึ่งหึ่งของผึ้งนะคะ เป็นเสียงของผึ้งไม่ได้แปลว่าผึ้งนะคะ และถ้าเสียงของผึ้งหลาย ๆ ตัว buzzes buzzes ลงท้ายด้วย z เติม es ค่ะ โอเค ต่อไปเรามาทำใบงานนะคะ อ่าน direction ก่อน direction fill in the blanks with the plural nouns เขาบอกว่าให้นักเรียนเติม plural noun ลงในช่องว่างนะคะครูยกตัวอย่างให้สักสองข้อนะคะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งค่ะ boy boy คนเดียว ถ้า boy หลายคนก็ boys boys เติม s เพราะว่าลงท้ายด้วยตัว y นะคะ ข้อ หก นะคะ dress dress ถ้ามีหลาย dress ก็ dresses dresses ลงท้ายด้วย double s เติม es นักเรียนก็จำง่ายๆนะคะ คำนามที่ลงท้ายด้วย s s h c h x แล้วก็ z จะเติม es นอกเหนือจากนั้นก็เติมแค่ s เฉยๆนะคะ ลองทำด้วยตัวเองดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นครูจะส่งเฉลยไปให้ตรวจเช็คด้วยตัวเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วสำหรับบทเรียนเรื่อง singular and plural nouns แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไปในสัปดาห์หน้านะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ครูฝ้ายด้วยนะคะ See you next lessons. Bye.